เรากำลังจะไปไหนเตอร์
ไป
เรากำลังจะไปโบนันซ่า เขาใหญ่ค่ะ ไปปะเตอร์
ทำไมมันเปิดไฟเลี้ยวตอกๆแล้วล่ะ เขายังไม่ได้บอกให้เราเลี้ยวเลยไม่ใช่ มันมีที่ให้เลี้ยวเลย
อ่าเราจะแยกซ้ายแยกขวาแล้วเตอร์
อ้าวเลี้ยวแล้วไง
จี พี เอส ก็เงียบ
เสือกเงียบไปซะอย่างนั้น เอ๊ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกให้เราเลี้ยว อ้าวแล้วเราเลี้ยวตามเขามาทำไมอ่ะ
ก็ก็พ่อบอกว่าเราไปด้วยกัน
อีกแปดร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
อ๋อ โอเค
น่าจะสงกรานต์กันนั้น
แม่แม่งว่า จี พี เอส แม่งพาเราหาที่กลับรถอีกคอยดู กูไม่เชื่อมึงแล้วเนี่ย ที่กลับรถสัตว์ กูรีบกลับก่อนที่มึงจะบอกให้กูกลับรถตรงโน้นเลย
พ้นเหรอแบงค์
พ้นดิ นี่คอยใช่
รถมานะเธอ อย่าเข้าไปลึกเดียว ตะปงตะปูลวดน้ำ
เพราะว่าเขาทำไว้ให้กลับ